โย สวัสดีฮะท่านผู้ชม ผม BLUDRANO วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกม Star Wars Jedi Survivor เพราะว่าเกมก็กำลังจะออกมาแล้วในวันที่ 28 ของเดือนนี้ ก็เหลือแค่ 2 วันหลังจากที่ผมลงวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ข้อมูลแรกที่ผมอยากจะมาบอกท่านผู้ชมที่เล่นเกมนี้บน PC นะฮะ เกมนี้เนี่ยจะหนักถึง 155 GB เลย เป็นเกมที่ใช้พื้นที่เยอะมากบน PC เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปซื้อเกมนี้มาเล่นกันเนี่ยให้ไปเช็คพื้นที่แล้วก็เตรียมให้ดีๆก่อนที่จะมาดาวน์โหลดกันด้วย ผมเองก็ไม่เคยดาวน์โหลดเกมที่หนักขนาดนี้มาเล่นบน PC มาก่อนนะฮะ แล้วถ้าใครสงสัยว่าจริงไหมก็สามารถเช็คกันได้บน Steam เลย บนหน้า Steam ในตอนนี้ก็จะบอกสเปคไว้อยู่ว่าต้องใช้สเปคอะไรบ้างถ้าใครสงสัยกัน แล้วก็จะมีบอกไว้ด้วยว่าจะต้องใช้ 155 GB ส่วนใครที่กำลังจะเล่นเกมนี้บนคอนโซลก็ไม่ต้องห่วงมากเพราะเกมนี้จะหนักแค่ 43.98 GB บนคอนโซลตามที่ Xbox ได้บอกไว้เลย ข้อมูลต่อไปที่ผมอยากจะมาพูดถึงกันก็คือขนาดของดวงดาวในเกมนี้ ก็แน่นอนเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมภาค 2 ต่อจากเกม Jedi Fallen Order เขาก็ทำให้ดวงดาวแต่ละดาวที่คุณจะสามารถไปผจญภัยกันได้เนี่ยใหญ่ขึ้นเยอะเลย โดยที่ถ้าใครจำภาคหนึ่งได้เนี่ยแต่ละดาวก็จะออกแนว linear หรือว่าเดินเป็นทางเดียวหน่อย ซึ่งในภาคใหม่แต่ละดาวเนี่ยอาจจะไม่ใหญ่ถึงขั้นเป็น Open World เลย แต่ว่าก็จะใหญ่ขึ้นเยอะ ถ้าใครเคยเล่นหรือว่ารู้จักเกม God of War Ragnarok ก็จะออกแนวนั้นเลย ก็จะเป็นเหมือนกับการ Open Zone ที่แต่ละโซนเนี่ยก็จะใหญ่มาก อย่างเช่นดาวหนึ่งที่จะมีบริเวณเป็นเหมือนกับเมืองที่เอาไว้ซื้อของกัน เป็นโซนที่เหมือนกับตลาดที่จะมีพวก trader หรือพ่อค้าแม่ค้ามาขายของ ซึ่งก็แปลว่าน่าจะมีของให้ผู้เล่นได้ไปซื้อมาอัปเกรดตัวละครกัน พร้อมกับตัวละครที่จะสามารถไปคุยได้ แล้วก็จะมี quest ให้ไปทำกันด้วย ก็จะเป็นการเปิด map มากขึ้นแบบนี้แบบที่เกมแรกเนี่ยไม่มี แล้วก็จะมีบริเวณให้ผู้เล่นเนี่ยไปแก้ปริศนาหรือว่าการทำ puzzle ที่จะมีพวกของรางวัลอย่างเช่น perk ในการทำสำเร็จ ข้อมูลต่อไปก็คือดูเหมือนว่าเขาจะมีตัวละครศัตรูเพิ่มขึ้นมาให้ในการต่อสู้สตูดิโอ Respawn ที่กำลังสร้างเกม Star Wars Jedi Survivor เกมนี้กันอยู่เนี่ยได้ลงวิดีโอเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้แล้วก็การต่อสู้กับศัตรูไปเยอะมากเลย แล้วเราก็จะเห็นได้เลยนะฮะว่าจะมีศัตรูหลายชนิดเลย ไม่ได้หมายความว่าภาคแรกของเกมนี้เนี่ยมีชนิดศัตรูน้อย ในภาคหนึ่งก็มีหลากหลายแบบอยู่ แต่ว่าในภาคนี้ก็จะมีมากขึ้นนั่นเอง ก็ยิ่งมีศัตรูเยอะขึ้นก็ยิ่งดีเลย เพราะว่าจะได้มีความแตกต่างในการต่อสู้ของแต่ละตัว พอเล่นผ่านเกมนี้ไปเรื่อยๆก็จะได้ไม่เบื่อง่าย แล้วหนึ่งในศัตรูที่ยากที่สุดในเกมแรกเนี่ยก็คือพวก Bounty Hunter ซึ่งในภาคนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะมี Bounty Hunter ที่จะมีดาบ Lightsaber อยู่ด้วย ก็เป็นพวกนักล่าที่น่าสนใจดี แล้วก็จะมีพวกที่ชื่อว่า Bedlam Raiders ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ท้าทายดี แล้วพวกเขาก็จะมีผู้นำที่มีชื่อว่า Rayvis ที่ผมจะเดาไว้ว่าจะเป็นหนึ่งในบอสของเกมนี้ ข้อมูลต่อไปที่ผมสนใจมากเลยเกี่ยวกับเกมนี้ก็คือการเดินทาง โดยที่ภาคนี้ตัวละครหลักของคุณที่มีชื่อว่า Cal เนี่ยจะสามารถเรียนรู้ ability ที่เอาไว้ tame สัตว์ได้ แล้วก็เอาสัตว์พวกนี้เนี่ยมาขี่เป็นยานพาหนะในการเดินทางได้ เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และนอกจากนี้ก็มีวิธีการเคลื่อนไหวของตัวละครเพิ่มขึ้นมาด้วยในเกมนี้ อย่างเช่น Air Dash ที่เวลาที่คุณอยู่กลางอากาศคุณจะสามารถพุ่งเข้าไปข้างหน้าได้ แล้วก็อุปกรณ์ใหม่ที่ในเกมนี้เขาเรียกกันว่า Ascension Cable ก็จะใช้งานเหมือนกับ Grappling Hook ที่คุณจะสามารถใช้ในการโหนได้ เป็นพวก ability ใหม่ที่ผมชอบมากเลย เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมที่จะมีการเคลื่อนไหวที่สนุกดี แล้วถ้าทุกเกมพอใส่ grappling hook เข้าไปเนี่ยก็จะสนุกขึ้นเยอะเลย ข้อมูลต่อไปที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมากขึ้นจากภาคที่แล้วก็คือในภาคนี้คุณจะสามารถพาเพื่อนไปช่วยในการต่อสู้ได้ด้วย ซึ่งเพื่อนนี่ผมหมายถึงเพื่อนตัวละครในเกมของเขานะฮะไม่ใช่เพื่อนของเราในชีวิตจริงที่จะเล่นออนไลน์ได้ พวกตัวละครอื่นในเกมนี้ก็จะมีบทบาทมากขึ้นในการผจญภัย อย่างเช่นตัวละครหนึ่งที่เราเห็นในตัวอย่างที่มีชื่อว่าโบเรคูน่าที่ดูเหมือนว่าจะมี blaster แล้วก็ jetpack พวกเขาก็จะสู้ของเขาเองโดยที่เราไม่ต้องไปควบคุมหรือว่าออกคำสั่งเลย แต่ดูเหมือนว่าเราจะกดใช้ท่าที่ให้เขามาช่วยในการทำ combo ได้ แต่ว่าการมีเพื่อนมาช่วยในการผจญภัยก็ไม่ใช่อะไรที่ถาวร แต่ว่าจะเป็นบางช่วง ข้อมูลต่อไปก็จะเกี่ยวกับความเน้นสะดวกของการเล่นเกมนี้นะฮะ โดยที่ภาคที่แล้วถ้าคุณผ่านจุดไหนไป และคุณอยากย้อนกลับไปเพื่อที่จะหาสิ่งของอย่างเช่นไอเทม collectible ก็เลยลำบากหน่อยสำหรับใครที่อยากได้ 100%ของเกมแต่ว่าพลาดไอเทมอะไรไป ซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่ผู้เล่นภาคเก่าเนี่ยได้complain ไปเยอะเลย เพราะว่าเขาก็ได้แก้แล้วในภาคใหม่ โดยที่ในภาคนี้นะฮะ Star Wars Jedi Survivor เนี่ยคุณจะสามารถ fast travel ได้ ก็แทนที่จะต้องเดินทางย้อนกลับไปทั้งหมดเลย รู้สึกว่าภาคนี้จะมีวิธี teleport กลับไปในแต่ละจุด แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกมาแน่นอนนะฮะว่าจะใช้ยังไง และนอกจากนี้ก็ยังเพิ่มความสะดวกของการดู map ด้วย ว่าเราเดินผ่านจุดไหนไปแล้วใน map หรือว่าจุดไหนถูกล็อกอยู่ที่เราไม่มี ability ในการเดินทางไปทางนั้น ก็จะเป็นการพัฒนาความสะดวกของผู้เล่นนะฮะ ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนที่ดีเลย เพราะผมจำได้ว่าในภาคหนึ่งเนี่ย ผมติดอยู่ในบริเวณหนึ่งของ map แล้วก็ไม่รู้นะฮะว่าไปต่อทางไหน แล้วก็สับสนกับ map มาก จนต้องไปดู YouTube ถึงจะไปต่อได้ ก็ดีเลยที่เขาปรับปรุง map ให้มันดูออกง่ายขึ้น ข้อมูลต่อไปที่ทำให้เกมนี้เนี่ยน่าสนใจมากกว่าภาคที่แล้วก็คือการแต่งตัวละคร โดยที่ในภาคนี้ Developer ก็ได้โฟกัสกับการแต่งตัวละครได้มากขึ้นด้วย ซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าหมายถึงผมแล้วก็เคราด้วยก็จะสามารถแต่งได้ด้วยในเกมนี้ แล้วแน่นอนถ้าใครที่ชอบการแต่ง lightsaber ของภาคที่แล้วเกมนี้ก็กลับมาด้วยนะฮะ การแต่ง lightsaber ก็ยังมีอยู่ แล้วในภาคนี้คุณจะสามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือสีของโดรน BD-1 ได้ด้วย จนไปถึงการแต่ง blaster เลยนะฮะ ก็จะสามารถทำได้ด้วยในเกมนี้ ข้อมูลต่อไปก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยจะต่อจาก Fallen Order มา 5 ปี ก็คือหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคที่แล้วเนี่ยผ่านไป 5 ปีนะฮะในเนื้อเรื่อง แต่เราก็ยังไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของภาคนี้มากเท่าไหร่ แต่ก็รู้ว่าจะเป็นภาคต่อเนื่องจากภาคที่แล้ว ซึ่งก็หมายความว่าพวก Empire เนี่ยยังตามล่า Cal อยู่ ส่วน Cal เองก็ยังพยายามสร้าง Jedi Order ขึ้นมาใหม่อยู่ ข้อมูลต่อไปที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมากขึ้นจากภาคที่แล้วก็คือการต่อสู้ โดยที่ภาคที่แล้วจะมีท่าในการถือดาบ lightsaber แค่ 2 แบบ แบบใช้ lightsaber อันเดียว แล้วก็แบบการใช้ lightsaber 2 อันต่อกันแบบกระบอง แต่ว่าในภาคนี้เขาได้เพิ่มมาให้มีท่าในการถือ lightsaber แบบ 5 แบบ อย่างเช่นท่าที่เราเคยเห็นไปแล้วก็คือการถือ lightsaber 2 อันหนึ่งอันในแต่ละข้าง ซึ่งก็ดูเท่และก็น่าสนใจมากเลย ท่าที่ 4 ก็จะออกแบบแนวตามท่าของ Kylo Ren เลย เป็นท่าที่เรียกกันว่า cross guard ก็จะดูเหมือนว่าจะออกแนวการโจมตีแบบช้าแต่ว่าหนัก แล้วท่าสุดท้ายท่าที่ 5 ก็จะออกแนวการถือดาบ lightsaber หนึ่งข้าง แล้วก็ถือ blaster อีกหนึ่งข้าง ที่ยังไม่ได้ออกมาให้ดูกันในตัวอย่าง แต่ก็จะเหมือนการยิงปืนไประหว่างการต่อสู้นะฮะ และวิธีการเลือกแนวท่าในการต่อสู้เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ทุกแบบเลยในระหว่างการต่อสู้ และจะสามารถเลือกใส่ไว้ 2 อัน แล้วก็เปลี่ยนในระหว่างการต่อสู้ได้ระหว่าง 2 อันนั้น ข้อมูลสุดท้ายที่ผมจะมาบอกกันในวิดีโอนี้ก็คือ เกมนี้จะออกจำหน่ายให้เล่นกันเฉพาะบน PC แล้วก็คอนโซลรุ่นใหม่ พวกคอนโซล generation เก่าอย่างเช่น PS4 หรือ Xbox One ก็จะไม่มีแล้วนะฮะ ก็สำหรับคอนโซลจะมีแค่บน PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series X กับ S แล้วเกมก็จะเปิดให้เล่นกันในวันที่ 28 ของเดือนนี้แล้วด้วย อีกแค่ 2 วันหลังจากที่ผมอัปโหลดวิดีโอนี้นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลเกี่ยวกับเกมที่กำลังจะออกมา ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนในวันนี้ ผม BLUDRANO สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Here we go.
After all we've done,
The Empire has only grown stronger.